นะครับ ถ้าเราพูดถึงตัวซับวูเฟอร์ที่เป็น Active Sub นะครับเราจะเห็นมี 2 ลักษณะเนาะนะครับก็คือมีลำโพงอยู่ด้านหน้ากับลำโพงที่เขายิงลงพื้นใช่ไหมครับตัวที่ลำโพงที่ออกด้านหน้าแบบนี้เนี่ยนะครับแบบนี้เนี่ยลักษณะแบบนี้จะใช้งานเหมือน
ครับ ครับ
เป็นงานดนตรีพวกงาน music นะครับงาน music นะครับ
อ๋อประมาณนั้น
ใช่แต่ถ้าเมื่อไรที่เราเห็นดอกคว่ำอัดยิงลงพื้นอันนั้นใช้สำหรับพวกงาน home theater
ชุด home theater ดูหนังฟังเพลง
พวกงานดูหนังใช่พวกงานดูหนังใช่จะเป็นงานดูหนัง
ครับ
งานพวกเหมือนหนังพวก action effect อะไรประมาณนั้น นะครับ
ประมาณนั้น
พวก
แล้ว
ครับ
แบบไหนแต่ก็ต้องถามคนดูแหละว่า
ครับ ครับ
เขาอยากได้เอาไปใช้งานแบบไหนมากกว่านะครับ
ใช่ครับใช่โดยส่วนใหญ่ถ้าเราเห็น home theater ใช่ไหม home theater ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นอัดลงพื้น
ครับ อ่านลงพื้นใช่
เพราะว่าเวลาในหนังเอฟเฟกต์เนี่ยในฉากที่มันมีการบู๊มีการ action หรือมีเสียงระเบิดอะไรประมาณเนี้ยมามันจะต้องอัดลงพื้นนะครับ
ครับ อืม
แต่ถ้างานดนตรีเนี่ยเขาจะไม่อัดลงพื้น
มันจะพุ่งไปข้างหน้า
มัน จะพุ่งออกข้างหน้านะ
พื้นที่มันก็จะ
ใช่
กว้างขึ้น
ใช่เพราะว่าโดยปกติของงานดนตรีเนี่ยเสียงดนตรีที่เขาถูกบันทึกมาเนี่ยมันจะมีเสียงที่มันเป็นคงที่นะครับมันจะมีเลเวลที่คงที่ใช่ไหมครับ
ครับ มันความถี่มันจะไม
มันจะค่อนข้างสม่ำเสมอ่
แตกต่างไม่กระโดดมากไป
ใช่ แต่ถ้าเป็นงาน home theater เป็นงานดูหนังเนี่ยเสียงระเบิดเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเป็นเสียงที่มัน action มันปรุงแต่งขึ้นมามันจะต้องให้มีความสมจริงมากขึ้น
มันตุ้มอะไรประมาณนึง
มาตุ้มขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่คงที่เหมือนกับงานดนตรี
ครับ ตัวนี้เป็น sub bass active มางั้นเดียว
ครับ เป็น Active ใช่ก็คือคำว่า Active ก็คือตัวลำโพงที่สามารถทำงานด้วยตัวของมันเองได้นะครับ
ครับ ไม่ต้องมี power
ใช่ไม่ต้องมี power ก็คือถูกbuilt in power เข้าไปข้างในเลยนะครับใช่ครับ
ข้างในเลย ตัวนี้เป็น
ครับ
ตัว NPE Sub 2000
จะได้เป็น NV Sub 2000 นะครับ
ก็คือ
ใช่ครับ
มี line in
มี line in อ๋อ มี
line in line out
line in line out out ก็นี่คือสำหรับเราพ่วงไปอย่าง sub อีกใบหนึ่งคนนี้บางคนก็ใช้สองใบอะไรเงี้ยนะครับ
ใบหนึ่งก็ได้ ครับก็คือมีซ้ายมีขวาหรืออะไรแล้วแต่
ใช่ ใช่ครับใช่
ประมาณนั้น ตัวนี้ก็จะเป็น High Level
ครับ High level
High Level คืออะไรพี่
คำว่า High level ตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น low level ใช่ไหมครับก็คือหมายถึงว่าสัญญาณต่ำๆนะครับที่เราเอาสัญญาณต่ำๆเนี่ยมาเข้าตรง
ครับ
input
ครับ
แต่ตัวเนี้ยเขาเรียก input level หมายถึงว่าเราสามารถเอาสัญญาณที่แอมขยายเข้าสู่ลำโพงแล้วจาก ขั้วต่อไปที่ขั้วด้านหลังลำโพงมาจ้ำตรงนี้ได้เลยโดยไม่ต้องใช้ตรงนี้นะครับตรงนี้เราถอดออกสมมตินะครับ
ครับ อ่าฮะครับ
เราไม่ใช้ตรงนี้นะครับเราเอาสายลำโพงจากที่เราต่อเป็นเสียงลำโพงกลางแหลมนะ
ครับ
มาต่อเข้าตรงนี้ได้เลย
อ๋อ
นะครับเป็นการเชื่อมสัญญาณแบบ high level
High Level
คำว่า high ก็คือ สัญญาณที่ถูกแอมขยายให้สูงขึ้นแล้วแล้วก็ส่งมาขับที่ตัว
ครับ
sub ตัวนี้ได้เลยนะครับ
ประมาณนั้น
ใช่ครับใช่ครับปกติเราจะเห็น sub จะใช้สายแบบนี้กันใช่ไหมครับอันนี้แต่ถ้าบางท่านเนี่ยเขาไม่มีช่อง
ใช่ครับ
input แบบเนี้ยหรือไม่มีสัญญาณแบบนี้
ครับ
ก็สามารถต่อจากลำโพงจากลำโพงแบบเนี้ยได้เลยนะครับจากลำโพงพวกนี้หรือลำโพงแบบเนี้ยลิงก์เข้ามาช่วงพ่วงต่อกับตัว
ต่อมาจากลำโพง
sub นี้ได้เลย
ครับ
หลายๆเรียกว่าการเข้าแบบ high level
High level
ใช่
เสียงจะต่างกันไหมพี่
จริงๆไม่ต่างครับไม่ต่างเหมือนกันเหมือนกันใช่นะครับ
ไม่ต่างกันเหมือนกัน ราคา
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่ ถ้าเกิดคนกำลังหาตัว
ตัว
sub อยู่เนี่ย
ใช่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ
8,900 บาท มีลดยัง
ใช่แต่ ยังครับแต่ว่าตัวนี้จะลดเหลืออยู่ 810 บาทอันนี้ก็ลดเหลือ
อ๋อ
810 บาทนะครับแต่ว่าจุดต่างอะตัวนี้ถ้าเราเข้าที่ Input ตรงนี้ใช่ไหมครับตัวนี้เราสามารถ
ครับ
control จากถ้าเราใช้จาก mix อะ control ดังเบาจาก mix ได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราเข้าที่เป็นตรงนี้มันจะมีจุดต่างว่าถ้าเรา amp เร่งตัวนี้ก็จะเร่งตามไปด้วยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเบา
ครับ
amp มันก็จะเบาลงตามไปด้วยนะครับมีจุดต่างในการควบคุมแค่นั้นเองนะครับ
มีจุดต่าง ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่างั้น
ขึ้นอยู่กับการใช้งานใช่ครับ
ถ้าตัวนี้เอาไปใช้งานในห้องต้องห้องขนาด
ครับ ครับ
ประมาณ
พวกนี้ได้
อันนี้นี่มันไปใช้ข้างนอกเนาะงานดนตรีเนาะ
อันนี้ที่พวกงาน indoor พวกนี้สำหรับพวกในร่มพวกในอาคารพวกนี้มากกว่านะครับก็คือไปว่าห้องเป็น
ครับ
4x4 4x6 4x8 อะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ ก็ยังได้ ยังได้ ยังได้
ครับ
ไม้ก็เป็นไม้แบบ คือผมเดินเข้ามาสะดุดตามาก ผมเลยชอบ ผมก็เลย
ใช่ครับ
ขอข้อมูลนะครับ ก็ฝากกดติดตาม
นะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจ คอมเมนต์กันมาได้นะ ก็อยากให้พามาดูลำโพงแบบไหนยังไง ซับวูเฟอร์ยังไงก็
ครับ
ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับ